ซองไหนอ่ะ
อ่ะเลี้ยวขวานี้นะ
จำซองไม่ได้ว่าซอง
อืม
ตรงนี้หาซองด้วย
ตอนนี้เรากำลังขับรถวนนะครับเพื่อจะหาซองถอยเข้าซอง ดึงออกซ้ายสิให้รถมันตรงกับถนนนะอย่าให้รถเฉ ตรงไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้า
อืม
อืมเราจะไล่ไปทีละซองดูว่ามีซองไล่ไปทีละแถว วิ่งตรงๆมาก่อนนะให้กระจกมองข้างเลยเสาดูซ้ายก่อนมีรถมาไหม ถ้าไม่มีกระจกมองข้างเลยเสาแล้วหมุนไหลมาเรื่อยๆ อืม คืนอ่ะไล่มีซอยนี้กับซอยนี้ คืนก่อนนะคืนก่อนอ่ะเลยแล้วหมุน ไหลมา ปึ๊บอ่ะ นั่นไงซองหน้าขวามือนั่น ชะลอชะลอคือล้อตรงวิ่งตรงๆมาดึงออกซ้ายหน่อยดึงออกซ้ายหน่อยอย่าให้มันเข้าไปอ่ะพอตั้งรถให้ตรงคืน เปิดไฟฉุกเฉินครับ อ่าฮะมา หมุนให้หมด ดึงออกมาปุ๊บนะครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาได้ตำแหน่งหรือยังเบรกชะลอช้าๆเบรก ได้แล้วคืนหนึ่งรอบสองรอบ อือฮึ อ่าฮะถอยมาตรงๆได้ position หรือยังถ้าได้แล้วทยอยหมุนเรื่อยๆ หมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆ อือฮึ แล้วมาดูฝั่งซ้ายเห็นล้อแม็กหรือยัง เห็นหรือยัง
แล้วค่ะ
เห็นล้อรอขนานครับขนานหรือยัง ขนานแล้วหยุดคืนล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบ ถอยมาตรงๆอือฮึ หยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อกระจกมองข้างตรงกับรถคันข้างๆค่ะ
โอเคถอยมาครับผม ช้าๆใจเย็น
แต่ตอนนี้รถเบียด
เบียดฝั่งไหน
เบียดซ้ายค่ะ
ฮะ
อ๋อเบียดขวาค่ะ
เบียดขวานี่ก็บอกซ้ายเดี๋ยวตีมือเลยเบียดขวา
เบียดขวาค่ะ
เบียดขวาคว่ำ
คว่ำซ้ายค่ะ
โอเคครับมันเบียดนิดเดียวใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคเบียดนิดเดียวก็เดินหน้าไปนิดเดียวนะอ่ะคว่ำครับ อ่าคว่ำแล้วคืนเลยครับคืนเลยครับเลยดึงขวาเลยครับ
อือ มาค่ะ
ได้หรือยังได้แนวหรือยังได้แล้วคืน
คือแล้วตรงค่ะ
อืม แล้วถอยมาตรงๆได้เลย อ่าฮะ
ช่องว่างพอดีกันแล้วค่ะ
โอเคชะลอ ได้แล้วหยุดอืมสวยงามครับขวาไม่เบียด ซ้ายห่างนะครับดู มีพื้นที่นะอ่าโอเคเรียบร้อยครับ ไปซองใหม่กันครับผม เวลาเดินหน้าจากซองนะครับสำหรับสวที่มาฝึกถอยเข้าซองนะครับวิ่งตรงๆมาก่อนนะ แล้วแล้วอะไรนะให้อะไร
กระจกมองข้างเลย
เลยอะไรนะ
เลยรถคันข้างๆค่ะ เลยไฟหน้าเลย
เลยหน้ารถ
เลย เลยรถ
เออโอเคอ่ะเดินหน้าตรงๆไปครับเราจะเลี้ยวขวานะครับเดินหน้าตรงๆไปมองซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มี
ไม่มีค่ะ
หมุนมาเรื่อยๆแล้วเหลือบดูกระจกมองข้างว่าท้ายรถเราเบียดหน้ารถเข้าไหมถ้าไม่เบียดก็ไหลมาเรื่อยๆและ
ไม่เบียดค่ะ เพราะถ้ากระจกมองข้างเลยหน้ารถมันจะห่างมากค่ะ
โอเคครับ
ได้ช่องว่างจะไม่เบียดแน่นอนค่ะ
โอเคไปไปหาซองใหม่กัน วิ่งตรงมาปุ๊บเอาซองด้านหน้าฝั่งขวามือนี้ก็ได้ครับคันสีส้มนี้นะ โอเคครับวิ่งตรงมาดึงออกซ้ายหน่อยดึงออกซ้ายหน่อยดึงออกซ้ายดึงออกซ้าย เราต้องตั้งฉากกับซองอ่ะได้หรือยังได้เลยดึงออก ซ้ายฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ดึงออกมาปุ๊บแล้วดูขวาครับได้ position หรือยังถ้าได้แล้วหยุดครับ ได้แล้วหยุดนะ หนึ่งรอบสองรอบอ่ะใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาตรงๆก่อน ถอยมาตรงๆตรงๆนิ่งๆดูครับ ถอยมาได้ position หรือยังถ้าได้แล้วทยอยครับทยอยหมุนมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆครับ อ่ะฮะดูขวาไม่เบียดแล้วก็มาดูซ้ายเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นค่ะ
เห็นแล้วค้างพวงมาลัยไว้นะครับรอเราตั้งตรงกับแนวรถแนวซองด้านหน้าครับ ไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆ ขนาดหรือยังได้แนวหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วคือหนึ่งรอบสองรอบปึ๊บอ่าฮะถอยมาตรงๆนะครับถอยมาตรงๆถอยมาเรื่อยๆตรงๆชะลอช้าๆใจเย็นๆได้หรือยังกระจกมองข้างเท่ากันหรือยังถ้าได้แล้วหยุดครับอ่าสวยงามครับสังเกตพี่ครับ ขวาห่าง ซ้ายห่างสบายๆอ่ะ หมุนเข้าซองง่ายๆสบายๆเลยเอ่อ เวลาถอยเข้าซองเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะกระจกมองข้างนี่สำคัญนะครับบางคนนี่ไม่มีกล้องมองหลังนะ ก็แต่อันนี้เขามีกล้องกล้องอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันก็ช่วยอะไรได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับดูกระจกมองข้างให้ดีๆครับแล้วก็ดูด้านหน้าเนี่ยว่าเราอยู่ในแนวเดียวแล้วกันโค้งมานี่หมุนเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องกระชากโค้งมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้แนว ได้แนวปุ๊บ สิ่งต่อมาคือรถคือเราตรงสิ่งเนี้ยที่มือใหม่จะชอบลืมถอยโค้งมาแล้วก็ค้างพวงมาลัยไว้นะครับพอรถมันตั้งตรงแล้วก็ยังค้างไว้อยู่อีกมันก็เฉพอเฉปุ๊บไปไม่เป็นแล้วจำไว้เลยนะครับ ค้างพวงมาลัยไว้รอจนกว่ารถจะตั้งตรงจุดนี้สำคัญรถตั้งตรงเมื่อไหร่คือรถตรงแล้วถอยมาตรงๆมันจะง่ายเลยพอถอยมาตรงๆปุ๊บแล้วก็สังเกตกระจกมองข้างนะครับว่าเท่ากันแล้วก็หยุดแค่นั้นเองอ่าฮะทีนี้ไปลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปหาซองลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะได้ไหมแต่ต่อไปนี้จะไม่พูดแล้วจะเงียบๆคิดว่าได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
โอเคไปไปลองกันครับ มีไหม
ไม่มี
ซ้ายด้านหน้าสีขาวนี่ครับเอา
อ๋อ ตรงนี้
อ่ามาวิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมาเปิดไฟฉุกเฉินครับ ดึงเข้าซ้ายนิดนึงโอเคตรงมานะให้เราตรงกับโลโก้นะครับวิ่งตรงมานะครับวิ่งตรงมา โอเคด้านหน้าเขาถอยไปได้เราครับได้ตำแหน่งแล้วดึงออกขวาครับ ดึงออกขวาไปปุ๊บนะครับแล้วดูฝั่งซ้ายครับ เห็นไหมกล้องมองไม่เห็นแล้วเนี่ย ได้ตำแหน่งหรือยัง เห็นเลย
รถคันไหน
อ้าวก็รถคันสีบรอนซ์เงินนี่ไง จำไม่ได้เลยเมื่อไหร่เราตรงเมื่อกี้อ่ะเดินมาเพื่อพอเบรก อืม
มองไม่เห็น
อะไร อ่ะไม่เห็นก็พอก็หยุดครับอ่ะด้านหน้าไปไม่ได้ก็หยุดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นคือรถตรงหนึ่งรอบสองรอบครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับถอยมาตรงๆอ่ะเรามองไม่เห็นนะเรามองไม่เห็นป้ายทะเบียนใช่ไหมอ่ะถอยมาครับ ดูด้านข้างครับ
มีช่องว่างค่ะ
มีช่องว่างถอยมาครับไหลมาไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาแล้วทยอยหมุนซ้ายให้หมดครับหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆครับ หมุนเรื่อยๆครับหมุนให้หมดปึ๊บฝั่งขวาเห็นล้อแม็กหรือยัง เห็นล้อแม็กหรือยัง
ยังค่ะ
ฮะ
ยังค่ะ
เบรกครับ ปึ๊บไม่พ้นนะ ท้ายเบียดนะครับอ่ะคือเราต้องก่อนหนึ่งรอบสองรอบครับ
เพราะ
อ่า
เพิ่งจะโผล่โลโก้มาเอง
เออแสดงว่า
เดินหน้าเนาะ
ท้ายเบียดอ่าเดินหน้าอันนี้เบียดนอกซองหรือเบียดในซอง
เบียดนอกซองค่ะ
เบียดนอกซองทำยังไง
เบียดนอกซองหมุนไปทางนี้
โอเคมาหมุนให้หมดแล้วเดินหน้าไปครับ เดินหน้าตรงไปครับ
นี่โลโก้โผล่มาแล้ว
อ่าเห็นช่องว่างหรือยัง
ยัง ยังค่ะ
เห็นช่องว่างหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคือหนึ่งรอบสองรอบแล้วถอยมาตรงๆ ถอยมา ถอยมาถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆให้ท้ายมาถึงท้ายเข้ามาในปากซองแล้วหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายครับไหลมารอขนานครับไหลมาเรื่อยๆรอขนาน ฝั่งซ้ายเบียดไหมเช็คฝั่งซ้ายเบียดไหม
ทางซ้ายว่างค่ะ
อ่ารอขนานครับขนานหรือยัง ขนานแล้วหยุดขนานแล้วหยุดแล้วคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบ
ขนาดแล้วค่ะ
ถอยมาตรงๆอ่าฮะถอยมาตรงๆ หยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อกระจกมองข้างตรงกับรถคันข้างๆค่ะ
โอเคถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆ
ตอนนี้คือเบียดซ้าย
อืม โอเคพอ ซ้ายถามว่าเปลี่ยนไหมก็ไม่นะไม่น่าเกลียดนะ
ของ
อืม
คือ ซองเนี้ย ก็ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็น
อ่ะไม่เป็นไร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 อ่ะแก้ครับผม
ค่ะ
เบียดไหน
เบียดซ้ายค่ะ
อ่ะเบียดซ้ายแก้เลยครับเบียดซ้ายคว่ำ
คว่ำขวาค่ะ
อ่ะคว่ำขวาเบียดนิดเดียวก็เดินหน้าไปนิดเดียวแล้วคืนได้เลยนะเดินหน้าไปปุ๊บอ่ะแล้วดึงซ้ายได้เลยครับคืนแล้วดึงซ้ายเลยครับอ่าฮะ ไป ได้ position หรือยัง ได้แล้วคืน
อุ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ อันนี้แคบ ขวาแคบค่ะ
อันคว่ำซ้ายเดินหน้าออกไปครับ เดินหน้าไปนะเดินหน้าไปเดินหน้าไป ปึ๊บคืนเดินหน้าเรื่อยๆครับเดินหน้าเรื่อยๆครับเดินหน้าเรื่อยๆคืนเดินหน้าเรื่อยๆเดินหน้าคืนคืนสิ หมายถึงว่ารถต้องเคลื่อนที่ด้วยไม่ใช่หยุดนิ่งแม่คุณอือหือ อ่ะได้ปุ๊บคือล้อตรง ใส่ <laughs> คือล้อตรงหมุนไปครึ่งรอบแล้วหมุนมาหนึ่งรอบเออแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกินล้อ
บอกพี่ตั้มขาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ถอยมา เบียดไหม ซ้ายขวาเช็คซ้ายขวาเบียดไหม
อืม ขวาแคบอยู่
อ่ะถอยมาก่อนถอยมาก่อน ช้าๆ อืมได้หรือยัง ได้แล้วหยุด
ได้แล้วค่ะ
อ่ะแก้ใหม่ แก้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เบียดฝั่งไหน
เบียดทางขวาค่ะ
อ่ะแก้เลยครับแก้เลยครับแก้เลยครับอ่ะ คว่ำครับ
คว่ำซ้ายค่ะ
อ่าโอเคเดินหน้าไป เดินหน้าไป อ่ะคือล้อตรงคว่ำขวารถต้องเคลื่อนที่ครับผมรถต้องเคลื่อนที่นะรถต้องเคลื่อนที่เรื่อยๆตลอดคือล้อตรง ปึ๊บอ่ะ ใส่เกียร์ถอยหลังเช็คกระจกมองข้างซ้ายขวาได้หรือยังช่องว่างเท่ากันหรือยัง ถ้าได้แล้ว
อืม
ถอยมาตรงๆกระจกมองข้างเท่ากันถือว่าโอเคถอยมา ถอยมาเรื่อยๆได้หรือยังได้แล้วหยุดอ่าฮะ โอเค เป็นอะไรปิดไฟฉุกเฉิน งงตรงไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงไหนเล่ามาสิ
คือเราไปซองอื่นมา มาทางนี้เห็นช่องว่างไหม เห็นเห็นป้ายทะเบียนไหม เห็นเออมาทางนี้เห็นล้อแม็กไหม เห็น มาทางนี้ ไม่เห็นช่องว่าง ไม่เห็นป้ายทะเบียนไหม ไม่เห็นล้อ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ลองกันอีกรอบหนึ่งมาครับผม
รถมันสั้นหรือเปล่า ไม่เห็นล้อจนกระทั่งจะไปถึงนู่นและโลโก้เพิ่งโผล่มา
อืม
เพิ่งจะเห็นปลายล้อ
งั้นไปลองอีกรอบหนึ่งมาลองอีกรอบหนึ่งสิใครใคร
รถมันสั้นก้าวว่ารถมันสั้นเลยไม่เห็น
หาย หายคาข้องใจเอามาอีกรอบหนึ่งไป
นั่นน่ะ
อืมตรงไปก่อนนะ กระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วค่อยหมุนนะไม่งั้นล้อหลังปีนฟุตบาทเด้อ อ่ะแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้นะคืนก่อน อ่าคืนก่อนแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้ อือฮึ วิ่งตรงไปหาซองสิวิ่ง วิ่งทับลูกศรนะอืมให้รถเราทับให้คล่อมลูกศรไว้ อืมด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเดินเข้ามาครับเนี่ยซ้ายนี่ อ่ะเข้ามาเปิดไฟฉุกเฉินดึงเข้ามาทางฝั่งซ้ายอ่าวิ่งตรงมาก่อนปึ๊บแล้ว เตรียมตัวจะเพิ่งให้ถึงให้ถึงโลโก้ก่อนนะแล้วค่อยดึง อืมไหลมาไหลมาเรื่อยๆอ่ะถึงแล้วดึงออกขวามีรถมาไหมถ้าไม่มีไหลมาหมุนมาให้หมดปึ๊บ
อืม
ช้าๆเบียดเบรกเบาๆช้าๆเบรกเบาๆเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เออคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบ ถอยมาตรงๆ ถอยมา ถอยมาเรื่อยๆดูได้ตำแหน่งได้แล้วทยอยหมุนซ้ายทยอยหมุนซ้าย อืมทยอยหมุนเรื่อยๆไม่ต้องรีบหมุนเรื่อยๆเบียดไหม
ไม่เบียด
ไม่เบียดถอยหมุนให้หมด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 แล้วดูขวาเห็นล้อแม็กหรือยัง
ใกล้เห็นแล้วค่ะ
เบียดไหม เบียดไหม เบียดไหม
เบียดค่ะ
เบียดละคืนครับหนึ่งรอบสองรอบ อันนี้เบียดนอกซองหรือเบียดในซอง
นอกซองค่ะ
อ่ะใส่เกียร์เดินหน้าครับหมุนไปทางไหนครับ
หมุนทางขวาค่ะ
อ่าเดินหน้าไปครับหมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนให้หมดเบียดนอกซองต้องหมุนให้หมดครับเบียดนอกซองต้องหมุนให้หมดมีช่องว่างหรือยัง มีช่องว่างหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วหยุดครับหนึ่งหยุดครับมีแล้วหยุดครับหนึ่งรอบสองรอบครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับแล้วถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรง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 ให้ท้ายเข้ามาในซองก่อนถอยมาในซองก่อนถอยมาตรงๆแล้วค่อยหมุนซ้ายครับหมุนมาลดไหลเรื่อยๆครับลดไหลเรื่อยๆลดไหลเรื่อยๆครับได้หรือยังขนาดหรือยังขนาดละคืน
ขนาดแล้วค่ะ
หนึ่งรอบสองรอบ แล้วถอยมาตรงๆครับมา หยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อกระจกมองข้างขนานกับรถคันข้างๆค่ะ
โอเคถอยมาขนาดหรือยังขนาดหรือยังขนาดแล้วหยุดโอเค เรียบร้อยครับอ่ะ ได้แล้วนะครับ
ได้ทั้งสองข้างซ้ายขวาแล้วค่ะ
ซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับเบียดนอกซองแก้ยังไง
เบียดนอกซองเบียดทางขวาก็หมุนไปทางขวาให้หมด
เดินหน้าหรือถอยหลัง
เดินหน้าค่ะ
เอออย่าลืมด้วย
เบียดทางซ้ายก็หมุนไปทางซ้ายให้หมดเดินหน้าค่ะ
อือฮึโอเคเรียบร้อยครับผมยอดเยี่ยมครับไปกลับบ้านกัน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนรู้กันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย